ไอประเด็นเรื่อง RAM ขาดแคลนเนี่ยมันแย่ครับ อาจจะแย่กว่าที่หลายคนคิดด้วยซ้ำฮะ เพราะว่ามันไม่ได้แพงแค่ RAM ไงฮะ แต่ทุกอย่างที่เป็น Memory มันก็แพงขึ้นหมดแหละ ไม่ว่าจะเป็น SSD หรือการ์ดจอ ไอ้พวกเนี้ยก็ต้องใช้ Memory เหมือนกัน ก่อนหน้านี้ครับผมเคยเล่าให้ฟังไปแล้วเพราะว่าเตรียมตัวเจอราคาการ์ดจอขยับขึ้นได้เลย ถ้าฟังเรื่องนั้นแล้วยังรู้สึกแย่ไม่พอ มาดูข่าวล่าสุดนี้ฮะ พวกการ์ดจอกลุ่ม budget รุ่นราคาประหยัดทั้งหลายเนี่ยฮะ มีแววได้หายไปจากตลาดเลยด้วยซ้ำ รายงานบอกมาครับว่า AMD และ NVIDIA อาจยุติการผลิตพวกการ์ดจอรุ่นราคาประหยัดไปเลย ข้อมูลนี้มาจากสื่อเกาหลีที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจครับ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าพอเขาเจอราคา RAM ใหม่เข้าไปเนี่ยต้นทุนการผลิตของการ์ดจอพวกนี้มันก็สูงขึ้น จนอาจจะไม่คุ้มทุนแล้ว ถ้าเขายังฝืนขายต่อไป ก็เท่ากับว่าเขาเนี่ยต้องขึ้นราคาสินค้า แน่นอนครับว่าทำอย่างเงี้ยกลุ่ม budget มันก็จะไม่ budget อีกต่อไป แถมกำไรของสินค้าราคาประมาณนี้เมื่อเทียบกับการ์ดระดับบนแล้วนะครับก็คงน้อยกว่ามากเลยฮะตัดมันออกไปเลยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าที่เขาบอกว่าการ์ด budget เนี่ยรุ่นไหนถือว่าเข้าข่ายคำว่า budget บ้าง แต่สื่อนอกเนี่ยเขาวิเคราะห์มาฮะว่าอาจจะเป็นรุ่นลงท้ายรหัส 60 หรือว่า 50 นั่นแหละฮะซึ่งยังไงแล้วครับ ผมก็อยากให้ฟังหูไว้หูก่อนนะฮะ ถ้าเป็นจริงเนี่ยผมว่ารุ่น 50 มีโอกาสโดนมากกว่า เพราะว่ารหัส 60 เนี่ยจัดว่าเป็น segment ของการ์ดจอที่ขายดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าเขาเกิดตัดไอ้ segment 60 ออกไปเนี่ย ผมว่าตลาด PC Gaming อาจจะพังชั่วคราวเลยก็เป็นไปได้ครับ